คือองค์พยานยำศึกรุกรานมาติดนคร องค์นเรศวรเจ้าเป็นเหล่าประชากร สร้างเป็นอนุสรณ์ครั้งรามรอนกับรามัน นำพระบุเลงเกรงกลัวภัยดังกองทัพใหญ่ ใจไม้บุญเพชรพัน องค์พระลูกยาอุปราชายกมาสู้กัน นำคนดุจดันหมายใจมันจะตีนคร ดอนเจดีย์ปูชนียสถาน คือองค์พยานยำศึกรุกรานมา
และนี่คือบทพิสูจน์แห่งความกล้าหาญและวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ
นเรศวรราชา
ค่ะนี่ไม่ใช่แค่การแสดงอย่างเดียวนะคะแต่นี่คือบทพิสูจน์อันยิ่งใหญ่ตระการตานะคะ
เร่งพาพลละไกล ตะลุยรบ ไล่ ไปคนเขตชัน
ซึ่ง